สำบายดี สำบายดี สำบายดีป้าลุง ตาแม่ สบายดีป้าลุงนะแม่ โอ้ย พาหลานเมี้ยนห้องเมี้ยนหยังพี่น้องเอ้ย เมี้ยนห้องนอน อนามัย เมี้ยนห้องนอนให้นางอ้น จักผ้าห่ม บ่จักหมอน บ่จักหยังก็ถึก
สารพัด
สารพัด ปัดจะอยู่ยับยัยออก ทั้งหัวโตกหัวเตียง ปัดออกหมดให้คิงเฮ็ด ปูใหม่ ให้นางลุงนอนอยู่หลุมนี้ บ่อนเพิ่นนอนอยู่นี้ อันนั้นบ่อนแม่ สิบ่ให้เพิ่นขึ้นนอน บ่อนนอนแม่นะ บ่อนนอนแม่ก็คือบ่อนนอนแม่ บ่อนนอนลูกก็คือบ่อนนอนลูก บ่ให้มั่วซั่ว แม่มนบ่คัก แม่นอยู่ดอกลูกตัวเอง ลูกตัวเองมันก็บ่คัก บ่อนนอนพ่อแม่นะ บ่ให้ลูกนอน คือบ่อนนอนแม่มอนอยู่เฮือน แม่มอนก็บ่ให้นอนนะ บ่อนนอนเฮาก็คือเป็นบ่อนนอนเฮา บ่อนนอนลูกก็ต้องเฮ็ดบ่อนหนึ่งให้นอนโลด นี่นางลุงให้นอนข้างๆ นี่ นี่ อันนี้ก็ของแม่ เก็บผ้าห่มผ้าปกออกซัก เอาไว้อยู่พี้นะ ผ้าห่มตัวนี้ ผ้าห่มน้องลุงมีแหละนะ นี่เอาไว้อยู่พี้ ไว้ไว้นี้ ของนางอ้น เพิ่นว่านอนนางอ้น มันมาพับทางพี้ อันนั้นผ้าห่มน้อง มันสิมั่วกับของมัน สิดึงผ้าห่มออกยาก ห่ม เพิ่นสิห่ม เพิ่นหนาว เพิ่นเปิดแอร์นอนแล้วเพิ่นหนาว เพิ่นห่ม ทำที่นอน อันนี้ก็ได้ นี่ผ้าห่มเพิ่น อันนี้ ผ้าห่มกับผ้าปูอันเดียวกัน เพิ่นนอนนี้นางลุงนะ บ่ให้มั่วซั่ว ตู้เสื้อผ้าเพิ่นเอามาในนี่ ก็ให้เพิ่นนอนนี่ซะ ตู้เสื้อผ้านางลุง นางลุง แล้วเพิ่นอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ให้เพิ่นนอนอยู่นี่ อันนี้สิไปซักผ้าห่มผ้าปกอันนี้ ฮะ ข้าวสารข้าวเหนียวลูก เครื่องถ้วยเด้อ เออ แล้วก็เอาปลาทูตัวหนึ่งไปใส่ในหม้อนะ ตรง
แจห้องว่าตัวนี้
เออ เก็บไว้ไหม แจห้องว่าลุงอันนี้ แจห้องว่าอันนี้ มันเสียได้
นี่ก็แจห้อง
เออ ก็ไว้หั่น เอาปลาทูตัวหนึ่งในตู้ไปใส่ในหม้อนะ นี่ ตัวนี้ก็เมี้ยนแบบนี้ อัดไว้ บ่มีไผนอน นอกจากนางมนต์มา นางมนต์นอน นี่นะ อัดผ้าม่านเมี้ยน เมี้ยนมันก็กว้าง มันก็ก้อย มันก็สะอาดสะอ้าง ห้องอยู่ห้องนอน อันนี้ผ้าห่มบ่จัก ผ้าห่มบ่จักหมอนอยู่ในข้างเตียงน่ะ ในร่องข้างเตียงนี่เต็มอยู่ ว่าให้แม่หมอนมุดมัดเฮ็ดจั่งใดนี่ ยัดลงในนี่ จักมีอีหยังทั้งกระดาษทั้งเจี้ยกองๆ อยู่ในหัวบ่อนอน เก็บออกเบิด อนามัยเบิดเลย เช้านี่ สิอัดเมี้ยน บ่ให้ไผเข้ามาหลิ้นแหละห้องนี่นะ คิงนะเพิ่นนอนโซฟา คิงนะ เพิ่นบ่อยากนอนใน นอนในห้อง นอนโซฟาสบายดอก โสดนอนไสก็ได้ก็ได้ หลานมากินนี่ก็นอนนี่ หลานมากินนี่ก็นอนโซฟา สาวหลานน้อยมาเนี่ยก็ แม่คันก็นอนนำแม่หมอน กับตาเมฆ ห้องแม่หมอนพุ้น โอ้ย ดองดอง เอา ไปจ้ะ โอ้ย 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 แข็งแฮงแท้ๆ เก่งแท้ๆ โอ้ย เบิ่งเอา ลูกหลานไผพี่น้อง ความดื้อฮะ หมดขี้ดื้ออยู่ได้หั่น นั่น เอาดอง ตีก็เจ็บ เจ็บเด้ ตียายนะ สองฝ่ามือนะตบหู แล้วก็เอาหัวมาโขกใส่เอิกเขานี่ มันก็เจ็บแหละ เฮ็ดเนี่ยนะ หันๆ ปีนขึ้นไปยังนะ โอ้ย ขอความขี้ดื้อนะ โอ้ย โอ้ย สิขึ้นไปดองนะหันวะ เออ ดองลงเด้อหะ คันว่าตีนตะลุบลงหันนะ เออ ลงมา
ความขี้ดื้อ
ความดื้อนะ ลงมาลูก ลงมา ลงมาเร็วลูกหลาน ลงมา มาแม่ ปิดเมี้ยน มาพาเข้าห้องเลย เออ เฮ็ดหยังก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า บรรยากาศข้างนอก แดดเอ้า เอ้ามื้อนี้นะ มันเอ้า เอ้าอีหลี เอ้าอีหลอได้ โพด ลงมาเร็วๆ มึงกว่าหาความดื้อ ลงมาไว้ เก็บซักผ้าห่มนะ มีบ่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ยังอยู่บ่ ฮะ เออ ไปซื้อเอาอีก เอาสีฟ้ามันจะหอม สีนี้มันบ่หอม อีทองเอามาให้นั้นบ่หอมสีนี่นะ เอาซองสีฟ้ามันจะหอม นี่ก็บ่นอนไม่มอน ตื่นมาสิเมี้ยน แบบนี้โลด มาตื่นจากบ่อยู่บ่นอนนะ บ่นอนนั่น เทวดาเพิ่นฮักษาเนาะ นี่นี่มันฮักสมฮักษาได้บ่อยู่บ่นอนเฮานะ คันเฮาสิบูชาบ่ เพิ่นบูชาถือพุทธเนาะ ขันห้าขันแปด ตื่นมาต้องทำความสะอาดบ่อนอน เมี้ยน เป็นระบบระเบียบแบบนี้แหละนี่ ให้มีกลิ่นหอม เราบ่ให้มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาว เงินคำมันหักสิเข้ามา คันมีแต่กลิ่นหอมนะ แม่หมอนบ่มีตู้ใส่เสื้อผ้า เลยใส่กระสอบไว้อยู่ข้างๆ นี่อยู่เลย ไปซื้อตู้มาใส่เสื้อผ้าอยู่ เมี้ยนเป็นระบบระเบียบ ทางนี้ก็ต้มข้าวให้หมาโกโก้ แมวพี่น้อง ต้มใส่ปลาทู ให้เพิ่นกิน บัดข้าวขึ้นแล้วก็พี่เครื่องหม้อพี่เราได้ในข้าวนะ หมดแต่ละมื้อนะ กุ๊ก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  อ่ะ กินกิน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ลูกกู อ่ะ สอง สี่ หก แปด เก้า ตกใจบ่เห็นอันไก่ผูเช้านี่ คิดว่าเขาลักเอาไปซะดอก บ่ได้เห็นเพิ่นมา หากะมานี่ คิดว่าเขามาโจมไปซะดอก แม่เพิ่นน่ะพักอยู่หั่ง ไข่ 10 หน่วย อ่ะ กินกินกิน เอา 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 ไก่ก็มันลื่นเลยได้ อยากจับกลางเว็นก็ได้ ได้ บ่ได้ยากเลย คันอยากจับนี่ ให้มันเกลือคู่มื้อคู่มื้อ ลื่นคนเลยเด้ ตะกี้นั่นแฮ่แฮ่ น้องอ้นแล้วบ่ได้ค่อยเกลือไก่ ให้มันเกลือแล้วมันลื่นเลยเดี๋ยวนี้ฮะ กินบ่ กินกล้วยบ่ เท่าขี้ไห้ สิไปไขห้องอันยายเมื่อกี้นี่ ยายว่า เอ้า เจ้าคือไปไขห้องวะ เอิ้นเพิ่นนั่นนี่ ไห้ ดิ้นตายมากะกะ เอาไปตาตกใจ ทางนี้ก็จนตกใจ ไห้คือเพิ่นย้านนะพี่น้อง คือเพิ่นย้านนี่ฮะ อ่ะ กินลูกกิน แกะเปลือกเอาก่อน เอา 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 กินบัดนี้ เอา เออ กิน เพิ่นสิเข้าไปเล่นในห้องตีนดำๆ ไผจะให้เพิ่นไปเหยียบ บ่นอนแม่เมี้ยนจะดีเลย แม่ว่า เอ้า เอ้า ไปไขเฮ็ดหยังห้องหั่นวะ รถไห้สักบับแล่นมากอดแม่ กอดยาย เป็นตาตกใจคือว่าเพิ่นย้านอีหยังนี่แหละ <laughs> เอ้ย ตาเมฆเอ้ย กล้วยเนี่ยก็ปลาหลาเพิ่นเอาให้ กล้วยดิบแล้วสุกแล้วนี่ บ่มสุกแล้วเอาใส่ในถังข้าว สุกแล้วเด้ กล้วยน้ำ <laughs> เบิ่งก็พอกินมะกล้วย ยำกระบุบกระบุย หมากเดียวยัดเข้าเลยได้อเพิ่นเฮ็ดนะ ไปเบิ่งหมากมังคุดสุกอีกแล้วบ่ เบิ่งในหมากม่วงนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ค้ำ บ่ได้เอาไม้ค้ำเมี้ยน หย่อนลงหย่อนลง มันหนักเนาะ เอ้ย ปีนี้ตั้งเป็นอะไร มันหนักหมาก ต้องไม้ค้ำง่าขึ้นแล้วแบบนี้ ดกอีหลี โพด ปีนี้ดก หมากม่วงไผก็ดก ปีนี้นะ ย้อยหยาบยางอยู่ ถ้าเป็นหมากหลายมันก็สิเป็นหมากบ่ใหญ่เด้เนาะ มันดก หมากมันสิบ่ใหญ่เด้นี่ ยังอ่อนอยู่อันนี้นะ หล่นก็บักหลาย เปิ้นก็บ่แม่นจักหมากอีหยัง ก็คือมะม่วงไข่ก็บ่แม่น เบิ่งสุกแล้วบ่ กินสี่หน่วยเลยได้ หมากอันนี้ เออ ยังบ่สุก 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 เอ้ย หมากยมก็เป็นหมากแล้ว เออ หากก็เห็น เป็นหมากแล้ว หมากยมนี่ก็ได้ จักส้มหรือจักหวาน บ่ได้กินลองเบิ่ง หน่อไม้แม่น้อยนี่ก็ปงบ่ทันจักเทื่อ ปงยามใด แกง แกงตลอดได้ของลาวก็ได้ ปงดีๆ ได้ สะบัว สะบัว ไปลูกไปเข้าใน ฮ้อน ฮ้อน ไป เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ พานางขิงเมี้ยนบ่อยู่บ่อนนอน เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานมื้อนี้นะ มันหก ซักผ้าห่มผ้าปก นางขิงอนามัยเลยแหละมื้อนี้ มื้อนี้ก็ปัดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เอาผ้าขึ้น มื้อนี้นะ จบปีใหม่ลาว ปีนี้ ปีหน้าอีก โอเค พี่น้อง บาย